โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ พุทธวจนะฉบับอริยวินัยหน้าที่ 897 ความเสื่อมลาภที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ยศที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ความเสื่อมยศที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ สักการะที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ความเสื่อมสักการะที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ความปรารถนาลามกที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ภิกษุครอบงำย่ำยีความเป็นมิตรชั่วที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก็เมื่อภิกษุนั้นไม่ครอบงำลาภที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ อาสวะทั้งหลายที่ทำความคับแค้นและรุ่มร้อนพึงเกิดขึ้นเมื่อครอบงำย่ำยีลาภที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ อาสวะเหล่านั้นที่ทำความคับแค้นและรุ่มร้อน ย่อมไม่มีแก่เธอด้วยอาการอย่างนี้ ก็เมื่อเธอไม่ครอบงำความเสื่อมลาภที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ยศที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ความเสื่อมยศที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ สักการะที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ความเสื่อมสักการะที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ความปรารถนาลามกที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ เมื่อเธอไม่ครอบงำความมีมิตรชั่วที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ อาสวะทั้งหลายที่ทำความคับแค้นและรุ่มร้อนพึงเกิดขึ้น เมื่อครอบงำย่ำยีความมีมิตรชั่วที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ อาสวะเหล่านั้นที่ทำความคับแค้นและรุ่มร้อนย่อมไม่มีแก่เธอด้วยอาการอย่างนี้ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แล พึงครอบงำย่ำยีลาภที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ความเสื่อมลาภที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ยศที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ความเสื่อมยศที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ สักการะที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ความเสื่อมสักการะที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ พระตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ที่เหลือพวกเจ้าเท่านั้นต้องเป็นผู้กระทำกันเอาเอง วันคืนล่วงเลยผ่านไปผ่านไป พวกเจ้ากระทำอะไรกันอยู่ จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น ให้บริบูรณ์พร้อมด้วยความไม่ประมาท ตั้งอยู่ในศีล ในธรรม ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเถิด จงมีตนเป็นประทีป จงมีตนเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นสรณะเลยจงมีศีลเป็นประทีป จงมีศีลเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย ธรรม แม้เป็นเพียงเศษเสี้ยวพระธรรม ก็ควรค่าแก่การศึกษา ค้นคว้า หาความรู้ เงี่ยโสตลงสดับรับฟัง และน้อมนำไปปฏิบัติ ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อที่จะได้นำไปเทียบเคียง ว่าลงสูตรได้หรือไม่ เข้ากันได้หรือไม่ เป็นไปได้หรือไม่ แก้ไขดับทุกข์ให้เราได้หรือไม่ ชี้หนทางพ้นทุกข์ที่ถูกต้องจากสังสารวัฏแห่งการเวียนว่ายตายเกิดบนวัฏสงสารนี้ให้แก่เราได้หรือไม่ ผู้ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมเองเท่านั้นที่จะรู้แจ้งชัดได้ด้วยตนเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ วันนี้พระแม่เมืองเทพหญิงหนิงนางเก้าเจ้าพระแม่หนิงสีวลีรัศมีโชติหรือพระแม่อือขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้ามาต่อกันที่พุทธวจนะฉบับอริยวินัยหน้าที่ 898 ค่ะ